بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสวัสดีความเมตตาปราณีความสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทั้งหลายครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ดำรัสถึง อายะห์กุรอานที่เกี่ยวกับการสร้างมนุษย์เนี่ยเอาไว้หลายต่อหลายอายะห์เลยทีเดียวซึ่งในวันนี้นะครับเราจะนำเอาอายะห์เหล่านี้มาพูดคุยกันนะครับในอายะห์แรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสไว้ในซูเราะห์อัลมุมินูนอายะห์ที่สิบสองถึงอายะห์ที่สิบสี่ว่า วะละกัดคอลักนัลอินซานะมินซุลาละติมินตีน ซุมมะญะอัลนาฮุนุตฟะตันฟีกรอริมมะกีน ซุมมะคอลักนัลมุดฆะตะอะละกะฮ์ ฟะคอลักนัลอะละกะตะมุดฆะฮ์ ฟะคอลักนัลมุดฆะตะอิซามา ฟะกะซาวนัลอิซามะละฮมา ซุมมะอันชะนาฮุคัลกัลอาคร ฟะตะบารักัลลอฮุอัฮซะนุลคอลิกีน อัลลอฮ์ดำรัสดังนี้นะครับว่า วะละกัดคอลักนัลอินซานะมินซุลาละติมินตีน และขอสาบาน แน่นอนเราอัลลอฮ์ได้สร้างมนุษย์คนแรกคือท่านนบีอาดัม จากธาตุแท้ของดิน ซุมมะยะอัลนาฮุนุตฟะตันฟีกรอริมมะกีน และเราได้ให้กำเนิด ลูกหลานของอาดัม ทำให้เขาเป็นอสุจิอยู่ในที่พักอันมั่นคงนั่นก็คืออยู่ในมดลูก ซุมมะคอลักนัลมุดฆะตะอะละกะฮ์ แล้วเราก็ได้ให้เจ้าเชื้ออสุจิที่มีการ ผสมกับไข่เนี่ยเป็นก้อนเลือด ฟะคอลักนัลอะละกะตะมุดฆะฮ์ และทำให้ก้อนเลือด กลายเป็นก้อนเนื้อ ฟะคอลักนัลมุดฆะตะอิซอมา แล้วจากก้อนเนื้อเยื่อเนี่ยก็เป็นกระดูก ฟะกะซาวนัลอิซอมาละฮมาและเราก็ได้ให้กระดูกถูกหุ้มด้วยเนื้อ ซุมมะอันชะนาฮุคัลกัลอาคร และเราก็ได้เป่าวิญญาณให้เข้าให้เข้าไปนะครับจนกลายเป็นร่างร่างหนึ่งที่มีชีวิตฟะตะบารักัลลอฮุอัฮซะนุลคอลิกีน และอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงจำเริญพระองค์เป็นผู้ทรงเลิศแห่งบรรดาผู้ที่สร้างทั้งหลาย อีกสุเราะห์หนึ่งนะครับในสุเราะห์อัลอินซานอัลลอฮ์ทรงดำรัสว่า อินนาคอลักนัลอินซานะมินนุตฟะฮ์ อัมชายินนับตาลีฮิฟะยะอัลนาฮูซะมีอัมบะซีรอ แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์ จากน้ำเชื้อผสมหยดหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ทดสอบเขา ดังนั้นเราจึงทำให้เขาเป็นผู้ได้ได้ยิน ดังนั้นเราจึงทำให้มนุษย์เป็นผู้ที่ได้เห็นนี่อยู่ในสุเราะห์อินซานอายะห์ที่สอง ท่านผู้ชมที่รักครับ เมื่อเราได้ผสานเอาความหมายจากอัลกุรอานทั้งสองอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการสร้างมนุษย์ข้างต้นเนี่ย ทำให้เราได้รู้ว่า อัลลอฮฺทรงสร้างมนุษย์คนแรกคือท่านนบีอาดัมพระองค์ทรงสร้างมาจากดิน เป็นดินที่พระองค์ได้ให้มาลาอิกะห์ของพระองค์นำมาจากแผ่นดินในพื้นโลกหลายต่อหลายแห่ง หลายสี นะครับ ลูกหลานของนบีอาดัมคือมนุษย์เราเนี่ยนะครับเราจึงมีสีผิวหลายสี หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กำหนดรูปร่างของท่านนบีอาดัมแล้ว ได้เป่าวิญญาณเข้าไปนะครับก็ทำให้ท่านนบีอาดัมเนี่ยมีชีวิต พระองค์ถึงได้กล่าวในท้ายอายะนี้ว่าฟะตะบารอกัลลอฮุอะห์ซะนุลคอลิกีนอัลลอฮ์คือผู้ที่ทรงจำเริญพระองค์คือผู้ทรงที่มีความเลอเลิศจากผู้สร้างทั้งหลาย ตรงนี้เป็นการบอกให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการกระทำต่างๆในการสร้างมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับพระองค์นะครับ เราจะพบในสุเราะห์ยาซีนเนี่ยจะมีอายะห์อายะห์หนึ่งที่พูดถึงอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์มีบัญชาให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะครับอินนะมาอัมรุฮูอิซาอารอดะชัยอันอัยยะกูละละฮูกุมฟะยะกูนแท้จริงบัญชาของอัลลอฮ์เนี่ยเมื่อพระองค์ประสงค์สิ่งใดพระองค์ก็จะดำรัสกับมันว่า จงเป็นขึ้นนะครับจงอุบัติขึ้นกุมฟะยากูนมันก็จะเกิดขึ้นมาทันที หลังจากที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ก็ได้เอาจาก กระดูกชิ้นหนึ่งของท่านนบีอาดัมสร้างให้เกิดขึ้นเป็นพระนางฮาวาเพื่อที่จะได้เป็นคู่ครองได้สืบทอดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ในการสร้างลูกหลานของอาดัมนั้นนะครับการสร้างนั้นอัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้อย่างเช็ดอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับว่า จากการที่ได้มีการผสมกันระหว่างอสุจิกับไข่นะครับแล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อน ที่ไปฟักตัวอยู่ในมดลูกนะครับจากการเป็นตัวอ่อนก็ค่อยๆที่จะแปรเปลี่ยนเป็น ก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อเป็นกระดูกแล้วก็เป็นเนื้อที่มาหุ้มกระดูกนะครับต่อมาก็กลายเป็นทารกที่มีชีวิตเมื่ออยู่ในครรภ์ได้สิบหกสัปดาห์นั่นหมายความว่าหลังจากที่สร้างมาแล้วสี่เดือนอยู่ใน อยู่ในครรภ์บรรดาสี่เดือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ได้ให้มาลาอิกะห์มาทำหน้าที่ในการเป่าวิญญาณนะครับหลังจากนั้น ก็มีการเจริญเติบโตจนกระทั่งครบสี่สิบสัปดาห์นะครับก็คลอดออกมาเป็นมนุษย์ ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในการเจริญเติบโตของทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ย ในปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดี แต่จริงๆกุรอานได้พูดถึงเรื่องนี้กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ อสุจิเนี่ยนะครับในกุรอานบางทีเรียกว่า มาอิมมาฮีน น้ำอันไร้ค่า เพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่ได้รับการผสมพันธุ์กับไข่นะครับมันก็ออกมาเป็นของเหลวที่สูญเปล่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับวิทยาการปัจจุบันทำให้เราได้รู้ว่าน้ำอสุจิหนึ่งหยดเนี่ย ประมาณหนึ่งมิลลิลิตร ประกอบด้วยตัวเชื้อที่สามารถจะผสมได้ถึง ห้าสิบ ล้านตัวขึ้นไป ถ้าหากว่ามันน้อยกว่า สิบสามจุดห้า ล้านตัวเนี่ยนะครับมันก็เป็นหมันคือมีลูกไม่ได้ แสดงว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีความพิเศษเหลือเกินเราไม่ได้เกิดมาง่ายๆนะครับไม่ได้เกิดมาง่ายๆเลยมีขั้นตอนมีการผสมกันระหว่างอสุจินะครับของเพศชายกับไข่ที่ออกมาจากเพศหญิงแล้วก็มาผสมพันธุ์กันนะครับ เราต้องอยู่ในที่พำนักอันมั่นคงนะครับกรอกีนเนี่ยถึงสามสิบเจ็ดสัปดาห์ แล้วก็มาถึงการคลอด ซึ่งเป็นการคลอดที่แสนจะลำบาก นั้นเราจะพบว่าคนบางคนนะครับเสียชีวิต ขณะคลอดลูกก็มี นะครับการคลอดลูกเนี่ยถ้าใครได้เคยดูใน YouTube นะครับถึงสารคดีที่เขาถ่ายทำกันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยกับการที่ ชีวิตหนึ่งกำลังจะให้กำเนิดอีกชีวิตหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเราได้เห็นการคลอดที่ไม่ธรรมดาคือต้องผ่าตัดคลอดเนี่ยนะครับกว่าจะผ่าผ่านผิวหนังหน้าท้องเข้าไปจนกระทั่งถึงมดลูกเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่บางคนบอกว่าดูไม่ได้ไม่กล้าดูนะครับแต่นี่แหละเป็นการบอกให้เรารู้ว่าจะกว่าจะเราจะกำเนิดขึ้นมาเป็นทารกเนี่ยนะครับคนซึ่งเป็นแม่เนี่ย ลำบากลำบนอย่างเหลือเกิน แต่ว่ามนุษย์บางคนไม่ได้คิดเช่นนั้นนะครับคนบางคนเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ได้มีลูกพอรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยดีใจ แต่ในปัจจุบันในโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ ถ้าบอกว่าตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเครียดไปเลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้วเนี่ย ปรากฏว่า ไม่ใช่เพศที่ต้องการเนี่ยบางคนก็ยอมไปทำแท้งผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมทั้งหลายว่า การกระทำของคนในยุคปัจจุบันของเราเนี่ย มันไม่ต่างกับยุคยาฮิลียะห์แล้วนะครับ ในยุคยาฮิลียะห์เนี่ย ถ้าหากว่าคลอดออกมาแล้วได้เพศที่ไม่สมใจเนี่ยอยากได้ลูกชายแต่ได้ลูกสาวเนี่ยเอาไปฝังทั้งเป็น แต่ว่าในยุคของเราเนี่ยเพียงทราบว่าตั้งท้องเท่านั้นเอง บางคนนะครับ ก็ไปทำแท้งซะแล้ว อาหรับในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยนะครับเป็นยุคที่โง่เขลา นั่นเขาโง่เขลาแต่คนยุคปัจจุบันเราพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเราเป็นคนที่ฉลาดเรามีไฮเทคโนโลยีแต่การกระทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเลย ในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยนะครับ คนอาหรับที่ว่าถ้าลูกคลอดออกมาแล้วไม่ได้เพศที่สมใจคืออยากจะได้ลูกชายและได้ลูกสาวเนี่ยนะครับเขาฝัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ในสุเราะห์อัตตักวีรอายะห์ที่แปดกับอายะห์ที่เก้าว่าวะอิซัลเมาอูดะตุซุอิลัต บิอัยยิซัมบินกุติลัตเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝัง ตั้งแต่ยังเล็กๆเนี่ยเขาถามว่าด้วยความผิดอันใดเขาจึงถูกฝัง นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ยุคยาฮิลียะห์เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่ออิสลามได้มีการประกาศอย่างชัดเจนจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยครับเรื่องนี้เนี่ย มันก็ไม่เกิดขึ้นอีกในยุคนั้นการจะเอาลูกทั้งเป็นไปฝังเนี่ยไม่ได้ นะครับอัลลอฮ์ห้ามอย่างเด็ดขาดในการฆ่าลูกของตัวเอง ดังนั้นเมื่อมีลูกก็เลี้ยงลูกนะครับ เหตุการณ์ผ่านไปพอมาถึงยุคของเราเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์ในหลายต่อหลายประเทศซึ่งมีการฆ่าลูก ในประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรมาก จนเราอาจจะบอกได้ว่าประชากรจะล้นโลกเพราะประเทศจีนนี่แหละตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย รัฐบาลจีนประกาศใช้นโยบายมีลูกคนเดียว คืออนุญาตว่าชายหญิงที่แต่งงานกันเป็นคู่สมรสกันเนี่ยนะครับจะให้มีลูกได้คนเดียวเท่านั้น นะครับถ้าอยู่ในเขตเมืองนะครับแต่ว่าถ้า อยู่ในเขตชนบทเนี่ย มีได้แต่ไม่เกินสอง นโยบายนี้เนี่ยนะครับทำให้คนจีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการมีลูกชายเป็นอย่างมากนั้นถ้าหากรู้ว่าพอตั้งครรภ์แล้วเป็นหญิงเนี่ยนะครับไปทำแท้งเลยก็มี บางคนเนี่ยนะครับ พอคลอดลูกมาเป็นหญิงเนี่ยก็เอาไปทิ้งไว้ในเขตชนบท ผลที่ตามมาคืออะไรครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่า จากสถิติเนี่ยเขาพบว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีสถิติคนทำแท้งสูงติดอันดับต้นๆของโลก นะครับแล้วก็การที่ประเทศจีนเนี่ย อนุญาตให้มีลูกคนเดียวได้เนี่ยพอมีลูกขึ้นมาเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับคนจีนก็จะเลี้ยงลูกอย่างประคบประหงมนะครับพ่อแม่ตามใจอยากได้อะไรหาให้หมดที่เรามักจะพูดกันว่าสปอยกันตั้งแต่ยังเป็น ทารกเลยนะครับทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มันก็หลายปี เด็กชุดนี้เนี่ยนะครับที่ที่เกิดมาในยุคนั้นเนี่ยก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะแต่งงานได้แล้วก็แต่งงานมีครอบครัว เขาพบว่า จากการสำรวจเนี่ยนะครับปัญหาการหย่าร้างมันเกิดขึ้นในประเทศจีนอันเนื่องจากว่า ตอนที่เกิดมาเป็นเด็กอย่างเล็กๆเนี่ยพ่อแม่สปอยมาตั้งแต่เล็กๆทีนี้พอมาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนี่ยต่างคนต่างก็เอาแต่ใจของตัวเอง เมื่อไม่สามารถจะลงรอยกันได้ทัศนคติไม่ตรงกันก็เกิดปัญหาการหย่าร้างเกิดขึ้นนะครับ มีรายงานนะครับว่าในประเทศจีนเนี่ยเคยพบศพทารก ยี่สิบเอ็ด ศพ ลอยน้ำไปติดริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งที่เมืองจีหนิงมณฑลชานตงประเทศจีน ศพที่อยู่ในถุงเนี่ยเขียนว่าขยะจากโรงพยาบาลครับ แสดงให้เห็นว่าการประหารชีวิตอันเกิดมาอย่างยากลำบากนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายดายมากในประเทศจีน จริงๆแล้วในประเทศของเราเนี่ยก็เคยมีข่าวนะครับมี เด็กที่ถูกทำแท้งไปเก็บไว้ในโกดังแห่งหนึ่งเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการสืบสาวราวเรื่องกันไปจนกระทบกระทั่งพบว่ามันเกิดจากการทำแท้งของสถานที่รับทำแท้งแห่งหนึ่งแล้วก็เอาศพไปเก็บไว้นะครับ ท่านผู้ชมลองไปไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับจะพบว่าในปัจจุบันเนี่ย มีเด็กทารกที่ถูกฆ่าตายนะครับ คลอดมาแล้วถูกฆ่าตายหรือว่าเด็กที่พ่อแม่พ่อแม่เนี่ยพอพอท้องแล้วก็ไปทำแท้งเนี่ยนะครับรีดลูกออกมาแล้วเนี่ยไปทิ้งไว้เป็นจำนวนมากซึ่งข่าวเหล่านี้จะปรากฏให้เราได้เห็นเป็นระยะระยะ จึงอยากจะเรียนถามกับท่านผู้ชมว่าหรือว่า ยุคยาฮิลียะห์เนี่ย มันย้อนกลับมาหาเราแล้วในยุคนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเมื่ออัลลอฮ์ทรงส่งศาสนทูตลงมาประกาศศาสนา มนุษย์ก็จะเชื่อและก็ศรัทธานะครับศาสดาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ทุกคนทำสิ่งนี้ถ้าทำแล้วถูกลงโทษนะทุกคนก็กลัวอะไรที่ห้ามทุกคนก็ไม่กล้าไปทำแต่พอ ศาสดาเผยแพร่ไปศาสดา ผู้นั้นล่วงลับไปแล้วเนี่ยมนุษย์ก็จะกลับไปเหมือนเดิมก็คือว่าละเลยในสิ่งที่ศาสนาได้บัญญัติเอาไว้ความ เหลวไหลต่างๆการทำความผิดต่างๆเนี่ยนะครับก็มีมาอย่างมากมาย เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับในยุคของเราอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้มาเผยแพร่ศาสนานะครับและ คนในยุคของท่านคือซอฮาบะห์ ก็ประพฤติปฏิบัติตามนะครับอะไรที่นบีทำอะไรที่นบีใช้ให้ทำเขาก็ปฏิบัติในสิ่งนั้นอย่างเคร่งครัด อะไรก็ตามที่นบีบอกว่าอย่าทำเขาก็ไม่ทำนะครับคนในยุคยาฮิลียะห์ เขาฆ่าลูกทั้งเป็น ต่อมาเมื่ออิสลามได้มีการ ประกาศนะครับว่าสิ่งนี้เป็นบาปอันมหันต์ วะลาตักตุลูเอาลาดะกุมคอชยะตะมินอิมลาก อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้ฆ่าลูกเพราะว่ากลัวความจน นะฮนุนรซุกุฮุมวะอียากุมเราอัลลอฮ์นี่แหละเป็นผู้ที่ให้ริซกีกับลูก ของพวกท่านและก็ตัวของพวกท่านดังนั้น อาหรับในยุคนั้นจึงไม่มีเรื่องของการฆ่าลูกอีกนะครับเพราะเขารู้ดีว่าเด็กนั้นเป็นผู้ซึ่งนำริซกีมาให้กับเขามาให้กับครอบครัวของเขา คนในยุคของเราเนี่ยนะครับก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้แต่ว่าปรากฏว่าพอผ่านไปผ่านไปด้วยการที่พลเมืองมีมากในโลกนี้ทำให้ผู้นำในบางรัฐบาลในบางประเทศก็มาออกกฎหมายกันในลักษณะนี้การมาบีบบังคับว่าคุณมีลูกได้เพียงคนเดียวนะ มันทำให้คนบางคนเนี่ยนะครับ ถึงกับ ไม่ยอมที่จะมีลูกในเพศที่ตัวเองต้องการก็คือว่าอยากได้ลูกชายแต่พอได้ลูกสาวก็บอกให้ภรรยาไปทำแท้ง ปัญหาที่ตามมาในประเทศจีนอีกนะครับนอกจากเรื่องของการทำแท้งยังมีเรื่องของการขายลูกครับเพราะว่าในกฎหมายนั้นได้บอกว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในในเมืองนะคุณมีได้คนเดียวแต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในชนบทเนี่ยคุณมีได้สองคนจึงทำให้คนที่อยู่ในชนบทเนี่ยนะครับ พอตั้งครรภ์แล้วเนี่ย พอคลอดลูกมาแล้วเนี่ย ก็เอาลูกมาขายให้กับคนในเมือง สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วในประเทศจีนนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับคนบางคนซึ่งแต่งงานแล้ว ไม่มีลูก คนเหล่านี้ก็จะไปสืบเสาะตามชนบทว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาขายลูก นะครับก็ไปซื้อ ลูกของคนในชนบทมาเป็นลูกของตัวเองนี้อารามคนที่ไม่เคยมีลูกเนี่ยพอมีลูกเข้าสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะตามใจอย่างมากมายการตามใจอย่างมากมายเนี่ยทำให้เด็กที่ถูกเลี้ยงขึ้นมานั้นมันเกิดความเหลิงเพราะคิดว่าอะไรก็ได้จะเอาอะไรก็ได้พ่อแม่หามาให้นะครับพอหามาให้แล้วเนี่ย มันติดเป็นนิสัย พอต่อมาตัวเองเนี่ยกลายมาเป็น คนที่แต่งงานบ้างเป็นพ่อคนแม่คนบ้างมาเป็นสามีภรรยากันเนี่ยไอการถูกเลี้ยงจนเหลิงเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาปัญหาที่ผมว่านั้นก็คือเมื่อไม่สามารถใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันได้ก็เกิดเป็นปัญหาหย่าร้างขึ้นมาอีกนั้นเราจึงพบว่าสัจธรรมอย่างหนึ่งของอิสลามเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ให้มนุษย์ได้แต่งงานกันเพื่อใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ไม่รักเลยคนที่แต่งงานแล้วก็หย่าร้างเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพครับลองพินิจพิเคราะห์ดุนยานี้ แล้วลองนึกถึงแล้วต้องนึกถึงอาคิเราะห์ให้มากๆเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอว่าเราจะต้องถูกอัลลอฮ์สอบสวนกับสิ่งที่ถ้าเราได้ทำในดุนยานี้จึงฝากอายะห์กุรอานที่ได้นำมาพูดคุยวันนี้เป็นข้อคิดกับพวกเราทุกคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์